งงกันทั้งสนาม นายด่านลีกปารากวัยโดนใบแดงตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเขี่ยลูกคลิปไม่มีความผิดใดๆจะเล็ดลอดไปได้จาก VAR ตาวิเศษประจำสนามฟุตบอลที่คอยตรวจสอบความผิดในกฎกติกาต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามซึ่งเรื่ององค์นี้ไม่ทราบว่าจีนเฟร์นันเดสผู้รักษาประตูทีมเซโรปอเตโยในลีกปารากวัยน่าจะไม่ทันได้ระวังว่า VAR นั้นจับพฤติกรรมทุกย่างก้าวของนักเตะตั้งแต่ลงสนามแล้วพาย้อนไปดูเหตุการณ์นี้ในแมตช์ฟุตบอลถ้วยปารากวัยซูเปอร์คัพเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2021 ระหว่างโอลิมเปียทีมแชมป์ฟุตบอลถ้วยปารากวัย 2021 พบกับเซโรปอเตโยทีมแชมป์ลีกปารากวัย 2021 ในจังหวะที่นักเตะเดินลงสนามพร้อมคิกออฟผู้ตัดสินก็ได้สัญญาณจากห้อง VAR ให้ไปเช็คก่อนเป่านกหวีดเสียงดังแล้วกลับมาแจกใบแดงให้กับจีนเฟร์นันเดสผู้รักษาประตูชาวบราซิลของทีมเซโรปอเตโยตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มด้วยซ้ำเนื่องจากผู้ตัดสินห้อง VAR พบว่าขณะที่จีนเฟร์นันเดสกำลังเดินไปที่เสาประตูเขาได้ทำท่าคล้ายกับข่มขวัญใส่แฟนบอลทีมโอลิมเปียก่อนเริ่มเกมทำให้ผู้ตัดสินห้อง VAR กับผู้ตัดสินในสนามได้หารือกันก่อนแจกใบแดงให้เขาตั้งแต่ลูกบอลยังไม่เขี่ยเริ่มเกมอย่างไรก็ดีทีมเซโรปอเตโยได้อนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูมือสองลงมาแทนที่ได้โดยไม่เสียโควตาเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนื่องจากเกมยังไม่ได้เริ่มเล่นในส่วนของจีนเฟร์นันเดสก็รีบออกมาเผยความจริงถึงจังหวะดังกล่าวหลังเกมว่าตอนผมเดินไปวางเครื่องรางข้างเสาประตูบรรดาแฟนบอลของคู่แข่งก็เริ่มขว้างปาหลายสิ่งใส่ผมรวมถึงประทัดด้วยจากนั้นผมก็แสดงปฏิกิริยาโดยทำท่านั้นตอบกลับไปซึ่งในบราซิลเป็นเรื่องปกติท่านี้เรียกว่าวาโปผมไม่รู้ว่ากรรมการคิดอย่างไรแต่เขาลงเอยด้วยการให้ใบแดงแก่ผมมันเป็นความเข้าใจผิดส่วนทางต้นสังกัดของเขาอย่างเซโรปอเตโยไม่ได้ข้องใจอะไรกับจังหวะนี้ก่อนที่เกมจบลงด้วยชัยชนะของโอลิมเปียด้วยสกอร์ 3-1 คว้าแชมป์ซูเปอร์คัพไปครองในที่สุด